สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาไปดูวิธีการหาตำลึงทองนอกเหนือจากการเล่นเกมผ่านด่านปกติ การเติมโค้ด และการเติมเงินครับ สำหรับวิธีการนี้มีเงื่อนไขสักนิดนึงครับ แต่ว่าสามารถทำได้ทุกคนทุก ไอ ดี ครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยก็ดูตรงที่ตำลึงทองของผมก่อนครับ ตอนนี้ผมมีตำลึงทองอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ทองครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการทำครับ วิธีการรับตำลึงทองนั้นง่ายมากๆเลยครับ เข้ามาที่ตรงตัวตั้งค่านี้ครับ กดตั้งค่า แล้วกดตรงที่ช่องผูก ไอ ดี นี้ครับ กดตั้งค่าไปครับ เพียงแค่นี้เราก็ได้รับตำลึงทองมาทั้งหมด ห้าร้อย ตำลึงทองแล้วครับ และทองของผมก็เพิ่มเป็น สองพันแปดสิบ ตำลึงทองเรียบร้อยแล้วครับ วิธีการนี้ง่ายมากครับ แต่ว่ามีเงื่อนไขครับ เงื่อนไขข้อแรกสำหรับคนที่เป็น ไอ ดี Guest นะครับ การผูก ไอ ดี นั้นจะต้องรอเล่นเกมถึงวันที่สามครับ และเราถึงจะผูก ไอ ดี ได้ครับ หลังจากผูก ไอ ดี เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ตำลึงทองมาทั้งหมด ห้าร้อย ตำลึงทองครับ สำหรับคนที่ถามว่าแล้ว ไอ ดี ที่เล่นโดยที่ไม่ใช่ ไอ ดี Guest เป็น ไอ ดี ปกติ เป็น ไอ ดี อีเมล ไอ ดี เกม หรือ ไอ ดี Twitter หรือ ไอ ดี Facebook จะรับตำลึงทองได้หรือเปล่า คำตอบคือรับได้ครับ แต่ก็มีเงื่อนไขเช่นกันครับ เงื่อนไขข้อแรกก็คือต้องเล่นเกมไปในวันที่สองครับ ถึงจะกดผูก ไอ ดี และรับตำลึงทองได้ครับ ส่วนเงื่อนไขอีกข้อหนึ่งก็คือ เลเวลของตัวละครครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ทดสอบก็คือผมสร้างด้วยการใช้อีเมลครับ แล้วก็ทำ ไอ ดี ทิ้งไว้ สอง วันครับ แล้วก็จะมาลองกดดูครับ ผลปรากฏว่าตัว เลเวลตัวละคร เลเวล ห้า นั้นยังไม่สามารถกดผูก ไอ ดี แล้วก็รับตำลึงทองได้ครับ เลยอัพเลเวลขึ้นมาครับ จนถึงที่เลเวล ยี่สิบ จึงสามารถกดผูก ไอ ดี แล้วก็รับตำลึงทองได้ครับ อันนี้จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงจะต้องมีเลเวลตัวละครครับ สรุปว่าไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี Guest หรือ ไอ ดี Email ก็สามารถรับตัวละคร เอ้ย ขออภัยครับ สามารถรับตำลึงทองได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ การกดไลค์ กดติดตาม และการกดกระดิ่งกริ๊งๆ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมอย่างมากเลยครับ ยังไงก็ฝากกดกันด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ